สวัสดีนะครับผมอันจากร้าน lanna denim เชียงใหม่ครับตัวนี้นะครับเป็นงานสั่งตัดนะครับเป็นงานที่ลูกค้าสั่งตัดเข้ามานะครับรุ่นสิงห์พยัคฆ์ครับผ้า24 oz ตัวนี้ นะครับป้ายหนังแท้ครับหนังวัวครับ นะครับป้ายหนาที่4มิลนะครับตัวนี้เป็นงานปั๊มสีลงไปครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าขอมาจะเป็นงานซ่อนลายหนึ่งข้างครับอีกข้างหนึ่งจะเป็นงานปักลายครับปักด้วยด้ายสีฟ้า นะครับตัวนี้สี indigo ครับ สั่งตัดเป็นงานทรงกระบอกใหญ่เอว28นะฮะตัวนี้ ราคาตัวนี้ 2,500 บาทครับสั่งตัดได้ในราคาปกติเลยนะครับตัวนี้เป็นงานริมแดง เย็บลูกโซ่ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับที่ว่าลูกค้าสั่งเข้ามาตัวนี้ L32 กระบอกตรงครับ ก็เป็นงานผ้าญี่ปุ่น23 ออนนะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าจะเน้นเดินด้ายสีแดงนะครับใช้งานเย็บเดินด้ายแดงเป็นหลักเลยแล้วก็กระเป๋าหลังครับ จะเป็นงานโชว์ริมทั้งสองข้าง งานปักลายเนี่ยครับจะปักข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งก็เป็นงานซ่อนลายเหมือนกัน นะฮะเป็นงานเนี่ยครับกระเป๋าหลังเป็นงานโชว์ริมตัวนี้ราคาสั่งตัดอยู่ที่ 2,300 บาท นะครับผ้า23 ออน นะครับเป็นงาน ผ้าดิบ ผ้าญี่ปุ่นนะครับสี indigo เหมือนกัน ตัวนี้เป็นงาน ริมแดงครับนะครับ ตัดมาเอว32ทรงกระบอกตรงครับเดินด้ายแดงทั้งตัวแบบนี้เลย นะครับทางแบรนด์จะเย็บเดินด้ายแดงให้ ทางแบรนด์จะมีแพ็กเกจให้ด้วยนะครับ ซองยีนใส่โทรศัพท์ไปด้วย1ใบนะครับทั้ง2รุ่นเลยถ้าสนใจนะครับ อยากจะสั่งตัดไม่ว่าเป็นแจ็คเก็ตหรือว่ากางเกงนะครับทักมาคุยพ่อค้าก่อนได้นะครับทางร้านรับ custom นะครับนะขอบคุณที่ติดตามกันครับไว้เจอกันตอนเย็นครับสวัสดีครับ